สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงความแตกต่างของถุงคลุมตะแกรงเหล็ก และถุงมุ้งพลาสติกแบบรองก้นตะแกรงเหล็กกันค่ะ
โดยทางเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายถุงมุ้งพลาสติกขนาดใหญ่สำหรับคลุมพาเลทและรองก้นกล่องหรือรองบรรจุภัณฑ์ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ
ในลูกค้าบางรายใช้ถุงคลุมตะแกรงเหล็กอยู่ และมีความต้องการนำถุงคลุมตะแกรงเหล็ก
ไปรองก้นตะแกรงเหล็กหรือรองก้นลังนะคะ วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างกันค่ะว่า
ถุงคลุมตะแกรงเหล็ก
สามารถนำไปรองก้นภาชนะที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมได้หรือไม่ค่ะ
โดยตัวอย่างนะคะ เราจะนำถุงคลุมตะแกรงเหล็กกลับด้านลง เพื่อนำมาปรับใช้เป็นถุงรองก้นตะแกรงเหล็กค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำสินค้ามาจัดเรียงให้เต็มตะแกรงเหล็กถึงขอบด้านบนเลยค่ะ จากที่เรานำสินค้าลงไปวางจัดเรียงในตะแกรงเหล็กแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าปลายถุงค่ะไม่สามารถพับปิดปากได้ อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันฝุ่นหรือละอองฝนไม่เพียงพอค่ะ ในส่วนของถุงรองก้นกล่องหรือรองก้นตะแกรงเหล็กนะคะ อาจจะมีส่วนแตกต่างในเรื่องของความสูงค่ะ เนื่องจากทางเราต้องมีระยะเผื่อพับปิดปาก อาจจะทำให้ความสูงของถุงเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อที่จะสามารถใช้มัดรวบพลาสติกหรือปิดปากถุงได้พอดีค่ะ อีกทั้งยังใช้ประสิทธิภาพของถุงได้อย่างเต็มที่เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอม ฝุ่น หรือละอองฝนดีกว่าที่เราจะใช้ถุงคลุมตะแกรงเหล็กนำมารองก้นตะแกรงเหล็กค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าจัดเรียงสินค้าในตะแกรงเหล็กหรือบรรจุภัณฑ์รูปทรงสี่เหลี่ยมไม่ถึงครึ่ง ก็อาจจะสามารถนำถุงคลุมตะแกรงเหล็กมาปรับใช้เป็นถุงรองก้นกล่องและพับปิดปากให้สนิทได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจถุงมุ้ง ถุงคลุมพาเลท หรือถุงพลาสติกแบบรองก้นกล่อง สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ